สวัสดีครับ ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ มากมายนะครับ อันนี้เป็นแบบนะครับ มีที่วางของด้านหลังครับ ห้องนอนกว้างห้องนอนกว้างใหญ่ครับ ร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างครับ สวยๆครับ ขึ้นลงได้สบายสะดวกสบายครับ
ภาพทั้งบ้าน
สวยห้องนะครับ กว้างใหญ่นะครับ ที่ละที่หลังนะครับ ด้านหลังมีที่วางของนะครับ กว้างขวางนะครับ มีที่วางของให้สะดวกสบายเลยครับ ในห้องนะครับ สบายเลย ครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ เสาใหญ่นะครับคานใหญ่ทุกใหญ่ใหญ่ครับ สบายกว้างขวางนะครับ มีทั้งนั่งเล่นนอนเล่นนะครับ ให้เลือกได้สบายครับ สั่งได้ครับสั่งเลยนะครับ ร้านเราบริการส่งถึงที่นะครับ